ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey นะครับ TOYOTA YARIS นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มแท้นะครับ แล้วก็เป็นชิ้นงานที่ลูกค้าเบิกมานะครับ ใส่ตรงช่องนะครับ ตรงรุ่น ปุ่มเดิม สวิตช์กุญแจเดิมก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เป็นฝา cover ปิดไว้นะครับ สามารถแงะออกมาแล้วก็สตาร์ทได้นะครับ แต่ต้องใช้กุญแจเดิมของรถนะครับ เหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะ ถ้าต้องการเปิดไฟ เอ ที ซี นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นไฟวิทยุ เอ ที ซี นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นไฟ on เช็คระบบทางหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ มือเปิดตัวนี้เป็นมือเปิดแท้นะครับ ที่ลูกค้าเบิกมานะครับ กดล็อกนะครับ กระจกพับมองข้างเป็นออปชันเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ กดคลายล็อกที่ smart door จะไม่มีเสียงนะครับ มีแค่สัญญาณไฟนะครับ กดล็อกที่ smart door อีกครั้งนะครับ ล็อกนะครับ กดเปิดนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกและคลายล็อกที่ตัวรีโมทจะมีเสียงสัญญาณนะครับ หลังจากที่ล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมท กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ โอเค กระจกมองข้างกางออกครับ จะมีเสียงสัญญาณเตือน สาม ครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ กรณีที่สั่งสตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถ เครื่องยนต์ก็จะดับลงเองครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมท กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ ครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ระบบก็จะเคลียร์กระจกมองข้างให้นะ ทดสอบในกรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้เหยียบเบรก กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ รีโมทอยู่ในรถนะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ดับลงครับทีนี้เราจะเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ หรือว่าเราลืมล็อกรถหรือไม่ได้ล็อกรถแล้วมีคนอื่นเข้ามาที่รถเรานะครับ ไม่มีรีโมทนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบจะไม่สตาร์ทนะครับเครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับเหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าไม่มีรีโมทฟังก์ชันล็อกคาล็อกตรงประตูก็จะไม่ทำงานด้วยนะครับ นำรีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ หลังจากที่รีโมทกลับมาที่รถนะครับสั่งล็อก นะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ รีโมทกลับมาที่รถนะครับเหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ
เข้าใช่ไหม มันจะกลางของ